ก็มาพบกับรถ อี วี นะครับจากค่ายเยอรมัน Volkswagen ID. Buzz First Edition ครับผม ในตัวนี้นะครับเป็นโมเดลใหม่ที่พลิกวงการรถยนต์ของ Volkswagen เหมือนกัน เพราะว่าคันนี้นะครับไม่มีเครื่องยนต์แล้ววิ่งด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไกลสูงสุดเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับคันนี้มากับแรงม้านะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตรครับผมอัตราเร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย รถไฟฟ้าไม่ต้องรอรอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวแบตขนาดถึง แปดสิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นรถไซส์ใหญ่แบตก็ต้องใหญ่ตามนะครับแล้วก็สามารถรองรับการชาร์จ ดี ซี เอ ซี ได้ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ชาร์จไวมาก สี่สิบห้า นาทีเนี่ยก็คือ ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเห็นหน้าตาก็จะค่อนข้างล้ำหน่อยเนาะ Volkswagen ขนาดใหญ่ครับ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แล้วก็มี แอล อี ดี ที่เป็น Daytime Running Light ด้วยนะครับกระจังหน้าก็จะปิดทึบเป็นสไตล์ของรถ อี วี แล้วแต่ก็ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็ตัวสีเนี่ย เป็น two-tone นะครับสีขาวตัดกับสีน้ำเงินนะครับซึ่งคันนี้ผมก็เป็นรถที่พร้อมส่งมอบเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอได้พามาดูด้านข้างต่อ ตัวนี้นะครับ สไตล์รถ อี วี เลยนะครับล้อก็จะปิดเป็นเหมือนเรียบๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ขอบถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับเป็นรถที่ ล้อใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ได้ดีไซน์สปอร์ตด้วยนะครับมีโลโก้ First Edition ครับแล้วก็ตัวประตูเนี่ยเป็นประตูสไลด์แบบเปิดซ้ายขวานะครับผมตัวนี้ แต่ในโฉมของตัว First Edition เนี่ยจะเป็น ห้า ที่นั่งนะครับก็คือมีผู้โดยสารกับผู้ขับขี่และผู้โดยสารสองแถวเท่านั้นนะครับภายในก็จะเป็นเบาะผ้าผสมเบาะหนังนะครับก็ให้ความเป็นรถที่ทันสมัยแล้วก็มีเอกลักษณ์ในส่วนของตัวเบาะเป็นทูโทนแบบนี้ด้วยนะครับก็ขึ้นลงง่ายนะครับ ปรับขึ้นลงต่างๆครับ ก็ถ้าเป็นรถครอบครัวประมาณนี้ผมก็นั่งได้ครับศีรษะก็ยังเหลือเฟือนะครับมือจับแรงต่างๆมีครบ ครับแล้วก็ตัวรถผมว่าค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ตัวไซส์เองเนี่ยเหมาะกับรถครอบครัวมากๆเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายครับ ก่อนที่จะไปถึงด้านท้ายนะครับผมขออนุญาตให้ดูตัวนี้นะครับจะเป็น ไอ คิว Light ก็คือเป็น ดีไซน์ใหม่ของทาง Volkswagen ตัว ID. Buzz นี้เลยนะครับแล้วก็ ขาดไปไม่ได้จุดชาร์จครับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันไม่มีน้ำมันเนาะเราก็จะเปลี่ยนเป็นจุดชาร์จทั้ง เอ ซี ดี ซี เนี่ยอยู่ด้านท้ายฝั่งขวานะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีไฟสัญลักษณ์แล้วก็เป็นการบอก status การทำงานของการชาร์จไฟด้วยนะครับอยู่ด้านนี้เลย นะครับส่วนด้านท้ายนะครับก็เป็นสมัยนิยมครับเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งระบบมีเป็น daytime แบบนี้เลยวิ่งยาวนะครับก็ให้ ดูเป็นเขาเรียกความทันสมัยของรถ อี วี รุ่นใหม่ๆเนาะในสมัยนี้แล้วก็ฝาท้ายครับตัวนี้เปิดขึ้นแบบนี้เลยทั้งบานนะครับ ก็เก็บของได้เยอะครับมีม่านบังสิ่งของนะครับมีช่องจ่ายไฟนะครับแล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ดูเลยได้เลยครับว่าเก็บเป็นกระเป๋าเดินทางหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ย ได้แบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จฉุกเฉินให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายด้วยนะครับผม แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็มีให้ด้วยนะครับ ก็ภายนอกว่าล้ำแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูภายในว่าล้ำยังไงบ้าง เชิญครับผม มาที่ด้านในนะครับ ดีไซน์ตามสไตล์ของรถ อี วี เนาะก็จะค่อนข้างเรียบๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับภายในเป็นสีขาวตัดกับตัวลายไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นไฟ Ambient Light เนี่ยรอบคันเลยนะครับ สามารถปรับสีได้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยขนาด สิบ นิ้วครับ เป็น Infotainment ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าปุ่มเนี่ยจะน้อยมากๆนะครับ การปรับแอร์หรือปรับควบคุมอุณหภูมิโหมดต่างๆเนี่ย จะอยู่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะมี Adaptive Cruise Control Multi Function เลือกปรับได้บนพวงมาลัยเลย ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจอเป็นดิจิตอลก็จริง แต่ในของของทาง อี วี เองเนี่ยเขาก็จะบอกในเรื่องของระยะทาง โหมดการขับขี่ เกียร์ แล้วก็ระยะที่วิ่งได้นะครับ แบตเหลือเท่าไหร่ต่างๆเนี่ยบอกหมดเลย แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีในเรื่องของควบคุมไฟนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวรถบอกทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ตัว Volkswagen ID. Buzz เนี่ยนิยมมากๆ แล้วก็ตอนนี้ผมมีราคาพิเศษสำหรับรถที่พร้อมส่งมอบคันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงตรงนี้ผมขออนุญาตสรุปให้อีกทีนึงครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถไฟฟ้าจากค่ายเยอรมันครับ Volkswagen ID. Buzz First Edition นะครับ คันนี้ผมเป็นรถพร้อมส่งมอบอย่างที่บอกตั้งแต่ข้างต้นครับ ก็จากราคานะครับ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับ คันนี้พร้อมจองส่งมอบเนี่ยเอาไปเลยครับ ไม่ถึง สี่ ล้าน สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ถ้ายังไงสนใจอยากเข้ามาดูคันจริง หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ กดคลิกรายละเอียดด้านล่างที่เป็น description หรือโทรเบอร์มอสครับ แอดไลน์มาได้เลย ยังไงตอนนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ